ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เสน่ห์ลูกอีสานพาพี่น้องขึ้นมาป่าเห็ดคือเก่าล่ะครับผม มาขอนสิแจ้งพี่น้อง มากับพ่อซุ่มลาวนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นมายามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เช้าก็เช้าอีหลีแหละครับ มาฮอดป่าแล้วก็ได้แยงไฟหา <laughs> มาฮอดแล้วก็อดที่สิไต่สิแยงบ่ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เสิงสางกันแล้วพี่น้อง มาก็มากับแม่บ้านคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ไต่ไฟม่องๆ อยู่ มาฮอดก็แล่นลิบคือเก่านั่นล่ะ <laughs> ไฟเหลี่ยมมาบๆ มาฮอดก็แยงเห็น นี่พี่น้อง เห็ดระโงก ดอกหนึ่งแม่นบ่ เก็บเอา เก็บเอา ประเดิมเห็ดระโงกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ว่ามันฝนตก พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านฝนตก พอดีเทิงเขามันแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้มามื้อหนึ่ง ก็ว่าฝนตกเห็ดระโงกสิบ่ลักออกก็เลยพากันขึ้นมาพี่น้อง ป๊าด ประเดิม
ประเดิม
นั่น เห็นบ่ เสียงนกก็ฮ้องเจี้ยแจ้วเลยพี่น้อง ส่งสัญญาณแสงทองส่องสว่างแล้วครับผม หมู่หนึ่งแฮงไปขาวออกลากนี่พี่น้อง นี่เห็ดอิหยังน่ะ นี่พี่น้องขาวๆ น่ะ บ่แม่นเห็ดระโงกแล้วครับน่ะ เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกขาว เห็ดปวกฝ้ายซั่นเพิ่นว่า
เห็ดปวกฝ้ายจ้ะ
เห็ดปวกฝ้ายพี่น้อง อุ้ย มาปุ๊บแยงปั๊บ เห็นปั๊บ โอ้ เห็ดปวก เห็ดโคนเฮาก็มีหลายอย่างหลายเนาะ อย่างเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกตาบ เห็ดปวกจิก เห็ดปวกไก่เคีย เห็ดปวกฟาน อันนี้เพิ่นเอิ้นเป็นเห็ดปวกฝ้ายพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นขาว โอ้ นั่นคือขางูลงคงนั่น โอ้ หมู่น้อยเนาะ เพิ่นเคยออกพี่น้องหม่องนี้ มายามใดก็แยงเบิ่งยามนั้นแหละครับ แต่ว่าหลายปีแล้วเพิ่นบ่ออกเห็ดปวกฝ้าย ส่วนมากเพิ่นจะออกเป็นเห็ดปวกฟานเนาะพี่น้อง มามื้อนี้ดวงดีพี่น้อง มาพ้อเห็ดระโงกจุ่มหนึ่ง แล้วก็มาเห็นเห็ดปวกฝ้ายนะ ไปซุปเนาะ บรรยากาศเทิงเขาสุดยอดอีหลีพี่น้อง ยามเช้าเสียงนกฮ้องเจี้ยแจ้ว ออกหาอยู่หากิน <laughs> บ่ว่านกว่าคนเนาะครับเนาะ ดอกนี่แม่นบ่ มาอยู่นำหมู่ โอ้ย เห็ดหน้ามุมตัวนี้มาอยู่นำหมู่นี่ ห่วย อยากร่วมบ้านมันจังได๋ ไปลุ้นนำกันต่อครับผม โอ้ย อีกแล้วครับพี่น้อง สามไข่ ไฟไหม้ป่าพี่น้อง เห็ดก็จะออกหลาย เห็ดก็ได้ โอ้ เสียงลมเนี่ย สิลมแฮงกันนี่ เดี๋ยวพี่น้อง หานำกัน <laughs> หมุนป่าไฟไหม้เลยพี่น้อง จักไข่ สองไข่ จักหน่อยก็คือสิได้ดับไฟอะไรพี่น้อง เดี๋ยวนี้พอหุนหวยนี่ครับผม พอหุนหวยนี่พี่น้อง บ่มามื้อเดียว บานเมิดพี่น้อง บ่มามื้อเดียวว่าเพิ่นสิบ่ออก มันแห้งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ว่ามันฝนตกก็ยังบ่ตกอยู่ครับพุ้นน่ะ สี่บานพี่น้อง เอา พ้อบานก็เอาบานนี่เราไปซุปเนาะพี่น้องเนาะ บานแบบชนิดบ่ถืกฝนเลย พอแจ้งมากะไปรีบในบ้านก็ได้ครับ แต่คนละส่วนแล้วนั่นพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็สิบ่ทันหมู่ <laughs> สองบาน ว้าย สี่ดอกพอซุปเลยพี่น้อง ซุปใส่บักพริกอ่อนเนาะ พอจุ่มพี่น้องมันนี่ เห็ดหยังนี่ โอ้ เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง จุ่มอย่าเป็นบาน โงกเหลืองครับ เห็ดออกหลาย วันฝนสิแห้งกะบ่มีฝนเลยครับผม ระโงกอีกไข่หนึ่งครับ โอ้ ไข่หนึ่งก็เป็นสอง สาม โอ้ นั่น สามอยู่พี่น้อง โอ้ เกลี้ยงคุณลุนดีจังเลย โอ้ ได้บานได้จูมแล้วพี่น้อง บานอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย บ่มามื้อเดียวบานได้หมดจังซี่แหละพี่น้อง เห็ดระโงก บานอีกแล้ว เห็ดบาน แค่เห็ดบาน นี่ โอ้ นี่เห็ดซุปแล้วมื้อนี้ บานหนึ่งพี่น้อง โอ้ บานหนึ่ง ซั่นสองบาน ซ้อนกัน โอ้ย เว้นมื้อเดียวนึงก็ลักออกนำก้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จุ่มอยู่พี่น้อง เออ อยากได้จังซี่แหม เห็ดระโงกอะ อันนี้หยัง มีแต่บาน <laughs> หมูป่าแขกๆ มา มีแม่บ้านยืนเทเลียอยู่ เอ้า ได้บ่เจ้า
น้อยหนึ่ง
น้อยหนึ่ง เบิ่งข่อยได้ดูเพีย ฮู้น่ะ
นี่ไข่หนึ่งอะ
โอ้ ได้ไข่หนึ่ง เอ้า เจ้าบ่เอาติ เอาแม่
พอแต่เหลียวเห็น
นี่พี่เด้ ไข่หนึ่ง เอาไหมพี่เด้
ไหน เอา
ไข่นี้ก่อน แม่นบ่ ประมาณแม่นอยู่ล่ะ โอ้ อันแม่นอีหลี โอ้ ข่อยตาดีอยู่เด้
โอ้ จุ่มมัน มีด
แกงออกมาแล้วก็ย่างอ้อมดอนพี่น้อง ย่างคนละส่วน ย่างนำก้นกันนี่ ห้วย บ่ท่า โอ้ พุ้นน่ะ บานทะเลทะเลอยู่นี่ โอ้ย โอ้ เจ้าเอาตาตั้งไว้นี่เลยติ นี่ โอ้ ข้อยก็ได้แต่ซุมจังซี่แล้วเนี่ย มันบานเนี่ย บาน บาน บานนึงวะ บ่มาแค่มื้อเดียวนึง บานหมด นี่ละ เต็มตาง่าย นั่น ส่วนมีสองขาจะได้คุบอยู่นั่นน่ะ นั่นมีขาเดียวด้วยนะ นี่ เอาของข่อยใส่นำเจ้าในเปียงของข่อยสิมุ่นหมดเด้นี่ นั่น อีกสองจุ่มพี่น้อง วู้วู้อยู่บัดที่น่ะ อึ๊บ นี่ จังซี่นี่แม่ สองจูม สองจูม โอ้ คืออยู่เลิกแท้ ดอกนี้อยู่เลิกเว้ย ได้กิ้มกัน นั่งเฝ้าหยังเจ้า นั่งเฝ้าเห็ด เป็นตาเฝ้าอยู่เนี่ย ไฟไหม้ป่าพี่น้อง บ่เป็นหมู่เป็นนั่นปานใด
สอง
จุ่ม หม่องละจุ่มสองจุ่ม ระโงกเหลืองสองไข่ โอ้ ตาก็บ่ได้ถือเข้ามานำพี่น้อง แวะเข้ามาเบิ่งว่าเพิ่นสิออกบ่ คันลอยออกอยู่พี่น้อง เอาไม้นี่แหละกินก่อน สองไข่ เห็ดอิหยัง ใบตองปิ่นกันลานนี่ เห็ดอิหยัง
เห็ดหน้ามุมไง
เห็ดหน้ามุม โอ้ นั่นๆๆ ดอกนี่ เห็ดหยัง เห็ดหน้าแหละ เห็ดหน้ามุมเด้อ
เห็ดหน้ามุมไง
พี่น้อง เบิ่งเห็ดหน้ามุมบัดทีนี้ ป๊าด เสียงมอเตอร์ไซค์แล่นว่อนเลยพี่น้อง นี่เป็นยุ่มเลยบ่บัดนี้
ยังงามเลย
ยังงามเลยเนาะ โอ้ย มันเป็นยุ่มจังซี่บัดนี้ คือยุ่มน้อยแท้วะ ว้าย กำลังพอดีเลยวะ
โอ้ย งามคักเนาะ
รัดงามกว่าดอกเจ้าก็กล้าเอาติ
ขามันออกไปเลย มันงามหลาย
เคลียร์เบิ่งอีกเด้อ มีอีกบ่ นี่จ้ะ โดดข้ามขอนเนาะ ดอกนั้นเริ่มกำลัง
ฮอยคนเคลียร์ติหึ
โอ้ย ฮอยกระเตียกระลอกต่ำนี่ เขาเห็นว่าดอกมันแวบๆ อยู่แม่นบ่
แม่น แม่น
แม่นตัวนี้ เคลียร์ไปทางไหน มาตุนๆ นี่ใบไม้เงื้องๆ นี่แม่นแท้แล้วนี่ แม่นบ่ เสียเบิ่ง อันดี อันดี
แม่นเถีย เถีย เข้ากันทางไหนเถีย
นั่นน่ะ มันต้องเคลียร์เห็ดอันนี้ เพราะว่ามันหม่นหญ้าได้ดี
โอ้
ปอด ขาใหญ่แท้ ขาใหญ่ เจอขาใหญ่แล้ว นี่อีก เอ้ย อย่ามันเหยียบตัวเนี่ย
ปาด ขาแม่
อ๋อ เหลือดอกหนึ่งทิ้งอยู่นั่นแหม
เอ้า โอ้ พี่ดอกหนึ่ง โอ้ หลายดอกอยู่ตัวเนี่ย
ต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์ เห็ดอันนี้ต้องเคลียร์ เห็นบ่ มันหม่นหญ้าอยู่ดีๆ นี่น้อยก็มีอยู่เนาะ โอ้ เสียดายแต่ฝนบ่ฮำว่ะ วานฝนแฮงขึ้นมาแห้งคอหลอคือเก่า กอแดง เออ เจ้า งูซ้อนกันอยู่ นี่พี่น้อง เห็ดหน้ามุม เห็ดระโงกบานเก็บพอนกันแล้วพี่น้อง ฮะ พอนใส่ตาหนึ่งแล้ว
มันบ่ขึ้น
เห็ดกอพี่น้อง เห็ดกอแดง นี่เป็นพืชไหมพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ไล่พี่น้องเบิ่งจักหน่อยก่อน นี่พี่น้องเพื่อ พุ่น โอ้ แดงๆ ทั้งพุ่นเห็นบ่พุ่น พุ่นน่ะพี่น้อง เอ้ย มาเก็บนำกันครับผม
ดอกน้อยๆ ตัวนี้
สองอันนะ พืชมาเลยวะเนาะ โอ้ ดอนนี่ รูปนี้ให้งามนี่
เห็ดถ่านน้อย
เห็ดถ่านเด้อน่ะ
เห็ดถ่านน้อย แกงแซ่บเด้ แกงแซ่บๆ ไว้ในเห็ดถ่านน้อย เพิ่นงามคัก
นี่ขี้น้อยหนึ่งข้างใต้ นี่เปิดมาอีก เปิดมาอีก มาอีก มันก็เลยเห็นแดงๆ เออนั่นน่ะ โอ้ แต่มาเบิ่งเห็ดถ่านพี่น้องมาที่นี่ เห็ดถ่านพี่น้อง นี่มาเก็บเห็ดถ่านเอาคนนี้นี่ เห็นเห็ดถ่านแล้วนี่ นั่นน่ะ มีทั้งแดงทั้งดำทั้งขาวเลยบัดนี้ ตองเพิ่งนี่อันนึงอ่ะ โอ้ เป็นอยู่ก็มี
นี่จ้ะ
นี่ดอกนี่ แม่นบ่ แม่น
งาม
พี่น้อง คนแจกขี้ดินก็มีพี่น้องมึง น่ะ นี่เห็ดถ่าน หนึ่ง กินน้ำพริกมันริ้ว
เดี๋ยวเบิ่งแตก เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ เอา <laughs> คือหลุดมือดีแท้พี่น้อง มันสั่นติ เห็นดอกเห็ดงามหลาย
เคาะเอา สั่นบ่ออกดอก
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
อดบ่ได้ดอก เคลียร์นำนะ
โอ้ พุ่นน่ะแตก พุ่นอยู่พญาอยู่ขี้ดินแตก
ครับ
จ้ะ
ก็แตก
โอ้ย มันขี้ดิน
โอ้ เป็นเงาเลยตอนนี้ อยู่ในหลุมเลยตอนนี้ เร็วๆ หมด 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 หมด
เดี๋ยวก็ได้ โอ้ หมด
เห็ดระโงกบาน โอ้ เพียๆ ไข่หนึ่งอะ อู้ สอง มันไข่หนึ่งแล้ว สองอัน สองอัน บักอย่างงามเลย บักอย่างงาม บักอย่างมักเลยยังไง
โอ้
สองปกเลยนะ นั่นพี่น้อง ได้เทิงดำ เทิงแดง เทิงมุม เทิงขาว พี่น้องเบิ่ง นั่น เห็นบ่ เป็นเห็ดบานพี่น้อง <laughs> เต็มตาบักอย่างไว ฮะ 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 พี่น้อง หลังจากที่เขาเก็บเห็ดระโงก เนี่ย สองไข่นี่ สุดท้าย <laughs> มาเบิ่งผลงานพี่น้องเบิ่ง เออ เบิ่งเห็ดถ่าน แต่อ่อนเห็ดถ่านพี่น้องกำลังงาม กำลังแตกงู เห็ดก่อ เห็ดหน้ามุมอยู่ทางใต้พี่น้อง งามๆ เห็ดหน้ามุมก็ได้ งามหลาย เต็มตาเลยพี่น้อง เห็ดบาน
เต็มตาแล้วพี่น้อง
จั่งใดกะฝากไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาได้พาพี่น้องมาหาเบิ่ง <laughs> หน้านี้ก็เป็นหน้าเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเก็บถอนตา เพื่อสิลงเมือบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า พามาเบิ่งเห็ดคือเก่าล่ะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
พ้อกันคลิปหน้าครับผม โอ้ย หมานเห็ดบานมื้อนี้